ครับผม ท่านผู้ชม เจอผึ้งใหม่ลงต้นสะเดา ฝูงค่อนข้างใหญ่เลยครับผม ต้นเดียวสองรังครับ เห็นไหมครับ นี่ครับรังหนึ่ง สองอาทิตย์เจอกันครับผม ถ้าสร้างรังถ้าไม่จับเสานะ ถ้าเขาไม่เอาก่อนอีก โอเคครับผม ไปต่อครับผม ครับผม สวัสดีครับผม ท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับผม วุฒิคนบ้านนอก เจอกันเหมือนเดิมครับ นี่ก็รอหาผึ้งครับเหมือนเดิม ไม่รู้จะทำอะไร ทานผึ้งก็ต้องหาผึ้งครับผม เจอแล้วครับอยู่ข้างบน ตั้งตีทอยขึ้นครับผม ไม่รู้เป็นหรือไม่เป็นมองไม่เห็นเลย เห็นช่วงท้าย โอเคครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูกันครับผม นี่ครับผม สางหนามไปหน่อย ตีทอยขึ้นสักห้าหกลูกครับผม ไม่รู้จะอ่อนหรือแก่ทรงนี้ดูยาก โอ้เห็นกันไหมรู้ ย้อนแสงด้วย โอ้ นี่ครับผมเห็นแค่ใต้หลังนิดเดียว นี่ครับ ใต้รัง ปลายมือผมนี่ครับ ดูยากมากเลย โอเคครับผม แต่ดูทรงน่าจะได้แหละ ไปลุ้นกันครับผมได้ไม่ได้เขาว่ากัน ขึ้นก่อนครับผม หายากผึ้งช่วงนี้ ขอบคุณครับผม เจอกันข้างบนครับ สะถอยขึ้นครับผม ไม่อยากไม่อยากโอบครับผมเหนื่อย ประหยัดแรงครับผม แต่ต้นไม้อบได้ครับผม โอเคครับเจอกันข้างบนครับ เดี๋ยวขอขึ้นครับ ย้อยละ จุดครบก่อนครับผม วันไปไม่ถึงครับผม ขึ้นไปอีกครับผม ลมก็โคตรแรงเลยครับ โอ้ ได้อะไรไหมเนี่ย โอ้ โอ้ โอเคครับตัดครับผม ขออนุญาต โดนควันละ เอาไปย่างครับผม ลมแรงครับ ลมแรงจริงครับผม นี่กัดครับผม เอาเท่าที่ได้ครับ หลังมันเล็กครับผม ไปครับผม ลง หลังเล็ก ครับผม รังจิ๋วๆอยู่ใกล้กันตัดมาด้วยครับผม โอ้ขวัญ นี่ครับ น้ำเต็มเลย รังจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วครับผม สวยเลยดูน้ำ โอเคครับผม ขอบคุณครับไปต่อครับผมเผื่อพบ แต่พบยังไงก็ได้แค่นี้ครับผมขอบคุณครับท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ